สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวคุณย่า Channel นะคะ วันนี้ก็จะทำ ผัดกะเพราหมูกุ้ง วุ้นเส้นค่ะ วันนี้เราใช้วัตถุดิบ สองอย่างก็คือหมูสับแล้วก็กุ้งนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมส่วน น้ำปรุงรสนะคะ ก็จะมี ซอส ซอสหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันให้กับ เส้น วุ้นเส้นของเรานะคะ แล้วก็จะมี ผงปรุงรสนะคะ พริกกระเทียมโขลกเรียบร้อยพร้อม ปรุงแล้วค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ เรานำพริกกระเทียมนะคะพริกสดลงผัดค่ะ พอเหลืองหอมแล้วเราก็จะ ใส่กุ้ง กับหมูสับนะคะ ลงไปผัด ถ้าแห้งไปเราก็จะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรส ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ น้ำตาล น้ำตาลทรายค่ะ น้ำซอสที่เราปรุงเอาไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ เราแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ ค่อยเอามาผัด จะเห็นว่าเราต้องการที่จะให้กุ้งมีความ มีความสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสุกไปเขาก็จะเนื้อจะแข็งค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่ ใบกะเพรานะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ วุ้นเส้นนะคะ จะไม่เละนะคะ จะเหนียวนุ่ม นี่ค่ะ